สวัสดีครับเฮียครับ
อันนี้คุณบอยมาเองเหรอ
อ๋อผมมาเองเลยครับ
อ้าวเหรอ
ผมมาเองเลยครับ จะเรียกพิมพ์อะไร6ชั้นแขนกลมก็ดูเรียกพิมพ์นี้หรือเปล่าก็เรียกไม่ถูกเดี๋ยวจะได้ส่องดูว่ามันแท้ไม่แท้เนี่ยแต่ดูแล้วมันไม่เหมือนองค์อื่นแค่นั้นเองฮะ ก็เลยถามเฮียดูว่าอย่างเงี้ยอยู่หลัก องค์นี้ห้อยอยู่มากี่ปีครับ
โอ้จะ10 ปีแล้ว
จะ10 ปีแล้วตอนนั้นเช่ากี่บาทผมถามเล่นๆหน่อย
หลักพันค่ะ
ฮะมาวันนี้เป็นแสนๆนะฮะก็ถือว่าเป็นการเก็บพระที่ถูกทางนะเป็นผู้หญิงคนแรกนะที่ผมไปเช่าแล้วก็แบบมีพระดีอะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงอยุธยานะครับวันนี้เราจะไปนครสวรรค์กันนะครับก็วันนี้บังเอิญว่ามีนัดพี่ท่านหนึ่งอยู่ตรงธรรมศาสตร์รังสิตครับแต่พี่เขากลัวไม่แท้นะครับ <laughs> อาจจะฉีกก่อน
พี่นุมาเด็กนะเข้าได้ไม่เป็นไร
มานี่เป็นนักบอลไหมเนี่ย
เขาอยากเจอคุณบอยมากสมัยก่อนเขาเล่นบอลแล้วเขาแข่งกับทีมบอยท่าพระจันทร์
แล้วชนะไหม
โหเก่งมากครับรุ่นเด็กนะสู้ไม่ได้เลยทีมคุณบอยท่าพระจันทร์เก่งมาก
ทีมผมเก่งใช่ไหม
ใช่ครับเก่งมากครับเก่งมาก
โอเค อ๋อสู้ไหม
ตอนนี้เขาอยู่เยาวชนบีจีครับ
อ๋อบางกอกกล๊าสเหรออ๋อดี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 
ใช่ครับ
คือตอนนี้พระองค์นี้แท้นะพี่
ครับ
แต่บังเอิญว่า นิ้วท่านน่ะ มันตื้นหมดเลย
ครับ
ไม่ติดเลย ละลานหมดเลยเนาะ สรุปเอาเท่าไหร่นะ
คุณบอยพี่คุยกับคุณบอยช่วยหน่อยได้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่
40,000เนาะ
นิดนิดเนี่ยผมมันมีทองเคยทองผมก็เรียกมานานแล้วครับเมื่อก่อนเรียกมา4,000
ทอง
บาทครับเรียกมานานมากครับคุณบอย
40,000แล้วกันเนาะ
ขออีกหน่อยนะครับคุณบอยนิดเดียว
42,000แล้วกันนะ
ครับให้ได้เจอ
แต่นิ้วไม่ติดเลยนะเนี่ย
ผมที่ผมลังเลก็ตรงนิ้วเนี่ยแหละครับที่ตัวผม
นิ้วไม่ติดเลยมีคนแอบถ่าย
<laughs> โอ้ดีใจมากเลยนะเจอคุณบอยเนี่ย
โอเค อ่ะมาเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้ก่อนตอนนี้เรากำลังตั้งกล้องตรงนี้ฮะแต่ก็มีคนแอบถ่ายเราอีกทีนะครับ
<laughs> โอ้ดีใจมาก
1 2โอ้โห40,000โอ้โหนี่พี่เหลือให้ผมไปนครสวรรค์ 2,000 นะเนี่ย
คุณบอยกายผมมา44,000แล้ว
ไม่ใช่ พกอยู่ในนี้ นะ ก็อันนี้ก็เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ส่งรูปมาหาผมนะครับแล้วก็เมื่อวานดูแล้วมันไม่ชัด ถ่ายยังไงก็ไม่ชัด <laughs> มาดูตัวจริงโอเคนิ้วหายหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า พี่เขาตั้งใจจะปล่อยให้ผมนะครับแล้วก็
ตั้งใจครับ
ผมเองก็ตั้งใจไปนครสวรรค์ผมบอกพี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอดูเวลาก่อนเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าผมจะมาได้กี่โมง
ครับแต่ขอเล่านิดนึงว่าคุณบอยเป็นช้อยสุดท้ายเลยนะครับ
ช้อยสุดท้ายเป็นไงครับ
ที่ผมจะส่งให้ เพราะว่า
พี่เขานึกถึงผมเป็นคนสุดท้ายครับ
เพราะไม่ใช่คือความเป็นไปได้มันที่จะเจอคุณบอยมันเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของผมนะครับคุณบอย
อ๋อโอเค แล้วเป็นไงครับแล้วส่งหาผมเป็นไงครับ
โอ้โห ผมส่งตอนบ่ายครับสักประมาณบ่าย 3ได้คุณบอยมาอ่านตอนมืดผมกำลังนั่งดูบอลอยู่กับลูกชาย
อืม
ไลน์เด้งมาผมบอกเฮ้ยหนู บอยอ่านไลน์แล้วเว้ยเฮ้ย ลูกชายบอกเฮ้ยป๋าอย่ามาโม้เลยเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่คืออย่างนี้ผมเองเนี่ยสมมุติถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะว่างตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่าย2 โมงครึ่ง
ครับ
จะมีว่างเวลาดูนะแต่ถ้าพี่ส่งมาตอนบ่าย 3ปุ๊บผมจะดูอีกทีตอน5 โมงเย็น
โชคดีมากเลย
แต่เมื่อวานเนี่ยไลน์มันน่าจะ 8,000 กว่าคน
โชคดีมาก
มันก็ไหลๆๆมาพอพี่อยู่ตอนบ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4เนี่ยมันก็จะเห็นตอนที่ผมเริ่มไล่เช็คเพราะมันจะไล่เช็คจากข้างบน ลงมา เฮ้ยอ่ะน้องอ่ะโอเคโอเคแจกเสื้อไปนะครับก็ตั้งใจนะตั้งใจเวลา เป็นนักฟุตบอลน่ะ มันต้องตั้งใจเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นชีวิตคือจะทำเป็นอาชีพใช่ไหม
อาชีพครับ
ตั้งใจเป็นบอลอาชีพเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยต้องฝึกนะ ต้องฝึกเลย
นี่ม.1 แล้วครับอายุ13 ปี
13ให้หุ่นดีต้องกินนมเยอะๆนะแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรอ่ะมันจะสำเร็จ อ่ะนี่พี่อีกตัวหนึ่ง XL ไม่รู้ใส่ได้เปล่านะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับโอ้ขอบพระคุณมาก
<laughs> โอเคครับ นะโชคดีโชคดีพี่เฮงๆนะครับแล้วก็มีอะไรก็ไลน์มา
มีโอกาส ได้ครับ
โอเคครับโชคดีสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ
แจกไปแล้ว2ตัวผมตอนนี้เราอยู่ที่ชัยนาทแล้วนะครับเรากำลังจะนัดดูพระของพี่ท่านหนึ่งฮะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วเขาชอบสะสมพระเดี๋ยวลองดูกันว่า พระจะแท้หรือไม่แท้นะครับ พระระยองแต่มาอยู่ชัยนาทนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดู พระจังหวัดระยองนะครับแต่มาอยู่ชัยนาทนะครับ
ค่ะ
พี่หลังเนี่ยเขา ส่งไลน์หาผมละทีหนึ่งนะครับเดือนกว่าแล้วเนาะ
น่าจะราวๆประมาณเดือนนึง
นะเดือนหนึ่งนะเดือนกว่า ตอนนั้นผมบอกกับพี่หลังว่าถ้าเกิดสวยๆอ่ะไม่ยาไม่กระเทาะเนี่ยผมจะเช่า2องค์นี้ประมาณ ไม่เกินล้านนะครับแต่เมื่อกี้ก็คุยกันเบื้องต้นก็ประมาณล้านหนึ่งแต่พี่หลังเขาเอา1,100,000เดี๋ยวลองแกะดูว่าไอ้ลองดูคร่าวๆอีกทีหนึ่งเจียกหมดแล้วไปเอากระดาษทิชชู่ขอกระดาษทิชชู่หน่อย ขออนุญาตนะครับ
เอ้ยอันนี้หลุด อันนี้ไม่ได้ใส่กล่องยัน
อ้าวแล้วฝาไปเอาฝาหลุดเลย
ใส่เพิ่งแกะออกอะค่ะไม่ได้ดูนาน
ตอนนี้นี่พี่หลังมีขุนแผนด้วยนะครับ <laughs> คือไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับ พี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับนี่เป็นผู้หญิงนะเนี่ย ชอบสะสมพระนะครับ สาเหตุคือทำงานแล้วได้เงินมาก็เลยอยากเช่าพระเก็บ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยอะมีเหรียญพระเจ้าตาก
เอาพระเจ้าตาก
ใช่ตอนนั้นเหรียญพระเจ้าตากซื้อมา600
อ๋อ
บาท
600
ใช่
แล้วปล่อย
ไม่ยังอยู่
เอายังอยู่
ยังเก็บอยู่
นะครับมี กิ่งหลวงปู่ทิมอีกนะ ขอเช่าแต่พี่หลังเขาบอกว่าไม่ปล่อยนะครับแต่ให้เลย
เอ๊ะ
<laughs> นะครับโทษนะครับนี่ เป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งพระกิ่งชินบัญชรนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับก็ถือว่า มีแต่องค์แท้แท้แท้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเช่าพี่หลังไม่ได้แน่เลยดูจากทรงแล้วเนี่ย นะครับคือจริงๆเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า ราคานี่แหละ กำลังเจรจาตอนแรก องค์นี้เขาดันแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตอนแรกที่คุยไว้2องค์นะแต่บังเอิญว่าองค์นี้มันไม่สวยเลยนะครับแล้วยากระเทาะแตกเยอะเลยก็เลยอาจจะเอาแค่องค์เดียว อยากได้องค์นี้นะทั้งหมดของพี่หลังชอบองค์นี้ นะครับพี่หลังเขาบอกว่าองค์นี้ห้อยอยู่มากี่ปีครับ
โอ้จะ10 ปีแล้วค่ะ
จะ 10 ปีแล้วตอนนั้นเช่ากี่บาทผมถามเล่นๆหน่อย
หลักพันค่ะ
ฮะมาวันนี้เป็นแสนๆนะฮะก็ถือว่าเป็นการเก็บพระที่ถูกทางนะเป็นผู้หญิงคนแรกนะที่ผมไปเช่าแล้วก็แบบมีพระดีอะฮะเท่าไหร่ครับพี่หลังครับ บอกเลยครับเผื่อไหวก็เอาไม่ไหวก็ มาแล้ว2 องค์ 500,000
สององค์500,000
พี่หลังบอกให้เยอะไปครับขอ 450,000 พี่หลังบอกให้เยอะไป 450,000 แล้ว
ค่ะ
จริงๆมาแล้วก็อยากเช่าแค่นั้นแหละ อย่างนี้แล้วกันครับพี่หลังอย่างนี้องค์เดียวอย่างนี้ 500,000แล้วกัน แต่ขอแกะนะแต่ต้องแกะดูเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ถ้าเกิดโอเคผมขอแกะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่บอยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะไม่
เอาเถอะ 500,000
ยัง
โอ้โหใจร้ายจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> ได้แล้วพี่
อย่าว่ากันอย่าว่ากันเนาะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เพราะตอนแรกก็เหมือนกับตกลงกันที่ประมาณ 500,000 แล้วนะ 500,000
จะยังรักษาคำพูดเดิมค่ะคุณบอยถ้าสมมติว่าหลังตั้งใจปล่อย500,000หลังไปหาคุณบอย
คือปกติแล้วเนี่ยผมเป็นจอมบู๊เลยนะ
ไปดูบ่อย
แพงเท่าไหร่ก็ต้องเอานะแต่องค์นี้เขามีข้อติเขาไปล้างมาด้วยไง ไม่ไหวเนาะ
ค่ะ
ยามันเนาะ งั้นขอบคุณมากๆพี่หลังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับก็ตอนนี้ก็
ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเนาะแล้วไง
<laughs> คุยเจ้าของก็เบื้องต้นก็อาจจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนนะครับจริงๆผมต่อไป2เหรียญไม่เกินล้านนะ พอไม่เกินล้านเสร็จปุ๊บพอดีผมมาโพสต์ว่าผมมาชัยนาทพี่หลังนะก็บอกว่าเฮ้ยคุณบอยมาชัยนาทงั้นเดี๋ยวมานัดเจอเลยต่อไป900,000นะ2เหรียญแต่ผมบอกว่ายาห้ามกระเทาะนะห้ามแตกห้ามอะไรนะครับเขาบอกไม่เป็นไรคุณบอยมาถึงแล้วเขาเอา1,100,000ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับล้านหนึ่งผมเอาแต่ขอดูองค์จริงว่าไม่แตกไม่กระเทาะไม่อะไรเลยนะ ปรากฏว่ามาแล้วอีกองค์หนึ่งมันกลายเป็นเหมือนลงยาใหม่ นะผมก็เลยไม่เอาอีกองค์หนึ่งก็ยาแตกองค์ที่ผมต่อ 500,000เมื่อกี้ก็ยาแตกอีกผมคิดว่า อยากมาทำคลิปอ่ะให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยแม่งโคตรแพงผมก็มาแล้วก็อยากซื้อนะครับ ปรากฏว่าเจ้าของไม่ขายครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสมเด็จบางขุนพรหมกันต่อดีกว่าที่นครสวรรค์ว่าใช่หรือไม่แล้วก็แท้ไม่แท้หักไม่หักไปดูกันโอเคครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่นครสวรรค์ละนะครับกำลังนัดกับพี่ท่านหนึ่งที่จะดูสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะแท้หรือไม่แท้และซ่อมหรือไม่ซ่อมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะถ้าแท้ แบบนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะเริ่มลองดูนะว่ามีโอกาสแท้หรือไม่แท้นะครับพี่สุภชัยได้มานานมากแล้วฮะองค์นี้
20 ปีแล้ว
20 ปี
ครับ
คือเมื่อเช้าเนี่ยผมได้คุยกับพี่สุภชัยเบื้องต้นนะครับว่าพระองค์เนี้ยเหมือนพระเนี่ยเขาไปแซะ คาบอะไรบางอย่างออกไปนะครับแล้วก็ทำให้มองดูลำบาก หัวท่านเหมือนมีหยอดกาวเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยว อาจจะต้องขออนุญาตพี่สุชัยแกะนะ
ครับ ภรรยาผม
ถ่ายรูปอ๋อยินดีโอ้ยินดีมากๆเลยครับยินดี
เขาบอกว่าคุณบอยไม่ใช่บุคคลธรรมดา
โอ้ธรรมดาที่สุดเลยครับเนี่ย
<laughs>
นี่ยังเกรงใจโอ้
มีโอกาสได้คุยหรือได้อะไรยังไงก็ ภรรยาบอกควรจะถ่ายรูปอะไร
โอ้ขอบพระคุณครับโอ้ยินดีอย่างมากครับ
เอาเลยนะครับตามสบาย
ผมว่า อ๋อโอเค เขาไม่ได้เล่นพลาสติก มันติดพลาสติกนี้แล้วเขาอัดเทียนไปด้านข้างมันก็เลยดันไม่ออก เดี๋ยวผมแซะเทียนก่อนนะครับ คือถึงว่าทำไมดันไม่ออกนี่เขาติดขอบเทียน เทียนเขาอัดตามขอบหมดเลย ได้ละ นี่ องค์นี้แปลกจังเลย ไม่มีคราบของ พระที่จะเป็นในนี้เลยก็เมื่อกี้สรุปสุดท้ายนะครับมาดูสมเด็จบางขุนพรหมนะที่นครสวรรค์นะครับมาแล้วก็ ไม่แท้นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ ใช้เวลาดูประมาณ10 นาทีนะครับเพราะเนื่องจากพระอยู่ในกรอบแล้วก็แกะพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้วก็ไม่ใช่แบบที่วงการซื้อขายกันนะครับก็ตอนนี้จะมุ่งหน้าไปซื้อกระเพาะปลานะครับ อีกประมาณสัก30 นาทีเราจะไปดูกระเพาะปลาส่วนเจ้าของจะให้ถ่ายไม่ถ่ายเดี๋ยวเราดูกันอีกทีแล้วกันว่าเจ้าของอนุญาตให้ถ่ายคลิปหรือไม่ครับโอเคครับนครสวรรค์แล้วเลยมาหน่อยนึงแล้วน่าจะถึงของพี่แก้วประมาณสักอีกครึ่งชั่วโมงฮะ
อ๋อได้ครับ
นะครับอย่างนี้ผมสอบถามพี่แก้วหน่อยถ้าผมอัดคลิปได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ถ่ายคลิปได้เนาะ
ได้ครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายคลิปครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เจ้าของอนุญาตให้ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ากระเพาะปลาตัวนี้ มูลค่าเท่าไหร่แล้วก็เป็นปลาพันธุ์อะไรนะครับ ตอนนี้เราเริ่มใกล้ถึงพื้นที่นะฮะผมเมมว่ากิมสัวนครสวรรค์นะสวัสดีครับพี่แก้วครับตอนนี้ผมเริ่มใกล้ถึงแล้วพอดีผมเริ่มจะอัดคลิปแล้วเลยโทรบอกพี่แก้วก่อนชุมแสงนี่มันเหมือนเมืองคนจีนเลยนะพี่
ครับผม อ๋อ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อถึงว่าถึงมีกระเพาะปลา <laughs> ถึงว่าทำไมถึงยังคิดอยู่เลยว่าแบบมีกระเพาะปลาได้ยังไงเนาะมันเหมือนบรรยากาศเหมือนเมืองเก่าๆเลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่าที่นี่จะมีศาลเจ้าพ่อชุมแสงหรือเปล่า ใช่ไหม
ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ครับมี
เจ้าพ่อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนผมเคยรู้สึกจะมีสร้างพระด้วยนะ ชุมแสงเนี่ยเป็นร้านขายของเหรอฮะหรือว่าเป็นอะไรครับโทษที
ใช่ครับร้านเคมีเกษตรอะฮะ
เคมีเกษตรนะครับ
ผมยืนหน้าร้านเนี่ยครับ
อ๋อนี่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับนี่ผมถึงแล้วโอเค ตอนนี้เรามาถึงอำเภอชุมแสงนะครับก็เป็นร้านเคมีภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ากระเพาะปลาตัวนี้พี่เขาเก็บหรือไปเจอมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกันโอ้โห นี่ ตัวใหญ่เลยนะครับแต่ เนี่ยพวกนี้ ต่อหนวดเขาเสียบหนวดไว้
อืม
เห็นไหมฮะนี่มันจะเป็นข้อต่อ เนี่ยดึงออกมาได้ อันนี้คือรอยฟันหนู
ครับ
ถ้าแบบนี้มาเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วมีรอยอย่างนี้เมื่อไหร่นะคือหนูแทะทุกไป
อืม
เพราะว่าผมได้มาส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หนูแทะหมดอันนี้ตกลงกันไว้ที่150,000นะครับถ้าเกิดใช่ ปรากฏว่าโอเคใช่ครับนี่เดี๋ยวผมเอาเงินสดไหมครับ
ก็ได้ครับ
อันนี้ซื้อที่150,000 บาทนะแบบนี้โอเคนี่150,000 บาทโอเคได้ครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าพี่แก้วมีพระอะไรบ้างนะครับ <laughs> ผมนึกว่านี่อะไร
อ๋อ
โอ้โหนี่อะไรครับอ๋อมีดหมอ มีดหมอผมอาจจะไม่ชำนาญครับมีดหมอนี้ เดี๋ยวลองดูพระก่อนแล้วกัน หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ แต่ดูจากรูปร่างแล้วนี้ไม่แท้
ใช่
ใช่ดูจากเบื้องต้นนี้ไม่แท้ โอ้โหวัดเกตทั้งชุดเลย นะครับอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ โอเค โอ้โห อันนี้ถ้าใช่หมดเลยนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ
ฮัลโหลกู ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยดูวันนี้หน่อยแล้วกันมีด โอ้โห ด้ามไม่ออกมาด้วย โอ้โห มีดอันนี้ผมไม่ค่อยชำนาญนะครับก็อาจจะไม่มีความรู้เท่าไหร่
ฮัลโหล กู
คืออันนี้มันเป็นพิมพ์ตลก แต่เป็นพิมพ์ที่แบบ ปกติแล้วพิมพ์เนี้ยมันจะไม่ค่อยมาตรฐาน
อืม
ไม่รู้ว่าอากูน่าจะรู้
คุย
เดี๋ยวพอเปิด speakerphone หน่อยแล้วกันนะครับ
กูคุยกับคุณบอย
สวัสดีครับเฮียครับ
อันนี้คุณบอยมาเองเหรอ
ผมมาเองเลยครับ
อ้าวเหรอ
ผมมาเองเลยครับตอนนี้พอดีผมแวะมาดูพระตรงนครสวรรค์ด้วยฮะเมื่อกี้มาดูสมเด็จแล้วก็เกไปแล้ว
โอ้โหต้องถ่ายรูปไว้กับร้านด้วยนะเนี่ย
อ๋อยินดียินดีโอ้ยินดีเลยครับยินดี
โอ้ไม่งั้น จะอยู่ด้วย
คืออย่างนี้ครับเฮียพิมพ์เนี้ยสวยๆองค์หนึ่งก็ประมาณ 80,000 แสนเดียวเอง พิมพ์นี้ไม่แพงนะครับมันเป็นพิมพ์ตลกมันเป็นพิมพ์แบบจะเรียกพิมพ์อะไร6ชั้นแขนกลมก็ดูเรียกพิมพ์นี้หรือเปล่าก็เรียกไม่ถูก
อ๋อเหรอฮะ อ่า
แต่นี่ผมเดี๋ยวจะได้ส่องดูว่ามันแท้ไม่แท้เนี่ยแต่ดูแล้วมันไม่เหมือนองค์อื่นแค่นั้นเองฮะ
ครับ
ก็เลยถามเฮียดูว่าอย่างเงี้ยอยู่หลักหมื่นไม่มากเนี่ยเฮียขายไหมใช่ยังไงก็หลักหมื่นฮะ
อ่า อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ยกเว้นถ้าอาจจะสวยๆอาจจะขายได้ประมาณ
อ๋อ
80,000 7-8 หมื่นแสนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้
อ๋อแต่องค์อื่นไม่น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ
ไม่แท้เลยผมชอบแบบนี้ผมชอบแบบเนื้อแบบ
อืม
น้ำมันน้ำมันหน่อยถ้าแห้งๆผมไม่ค่อยเอา
อืม
นะครับ
อืม อืม
เนี่ยก็เลยถามกับเฮียดูก่อนว่าเป็นไปได้ไหม
อ่า
อือฮึ จะได้ ครับผม
งั้นครับงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ใช้เองดีกว่าครับคุณบอย
ได้ครับได้ครับผม
นะครับ
ได้ครับผมโอเคครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นพิมพ์ไม่แพงนะครับ
พอดีกระเพาะปลาอากูเขาเป็นคนให้มาเขาบอกกระเพาะปลาบอกเอาไปสิ
โอเค
ถ้า
แล้วเขารู้ว่าขายได้ไหม
ก็บอกเขาเขาบอกถ้าขายได้ก็เอาไปเลย
อ๋อ
พอดีจะแต่งงานเขาเลยให้เป็นทุนไปเลย
โอเคโชคดีไปเลยแต่พี่ไปรื้อถ้าเจอตัวหนาๆอย่างนี้นะ
อืม
ไอ้เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันแผ่นมันบางแค่นี้ ถ้าเจออย่างนี้นะ แล้วหนวดไม่ต้องห้ามต่อแบบนี้นะ แพงนะกิโลหนึ่งผมซื้อ10 ล้าน
อืมครับ
อย่างนี้ถ้ามาแบบ4 ขีด 5 ขีดผมซื้อตัว4 ล้าน
อืม
เอาตามขีดเลย
โอเค
แล้วหนวดต้องเป็นอีกแบบหนึ่งหนวดจะเล็กๆเหมือนหลอดกาแฟพี่เราดูถ้าเป็น
อ๋อที่ดูที่เห็นในคลิป
ใช่ต้องเป็นหนวดเล็กๆบางๆแต่ถ้าหนวดหนาเก๊เลยเป็นตัวปลอม
อืม ครับ
แต่อย่างเงี้ยมีโอกาสเจอด้วยนะ
อืม
เพราะแถบนี้ทั้งหมดเนี่ย คนจีน
พอดีเมื่อก่อนที่บ้านเนี่ยจะเป็น ล่องเรือเข้ากรุงเทพไปซื้อของมาขาย
อื ม
เป็น จีนอาเรากงเนี่ยมาอยู่ชุมแสงชุดแรกเลย
โอ้เพราะดูบรรยากาศผมเลี้ยวเข้ามาเฮ้ยนี่มันแหล่งคนจีนนี่หว่า <laughs> ก็เลยที่ว่าทำไมมี
อืม
นะเดี๋ยวลองดูพี่แก้วเผื่อไปรื้อเจออีก
ครับ
นะครับเผื่อได้ตังค์
<chuckles>
ขอให้มันเป็นแบบกิมจิ
ครับ
นะครับโอเคนะครับพี่แก้วขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ร้านอาหารหน้าผานะครับชื่อร้านหน้าผานะครับอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์นะครับร้านนี้เป็นร้านที่ผมมากินตั้งแต่สมัย20เกือบ30 ปีที่แล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมากินร้านนี้ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะชอบจัดงานประกวดพระที่นครสวรรค์นะฮะในตัวเมืองนครสวรรค์นะฮะพอหลังที่จัดงานประกวดพระเสร็จหมายถึงงานผมไปเดินงานประกวดพระในช่วงเช้านะช่วงบ่ายเสร็จตกเย็นผมต้องมาทานร้านนี้เลยเป็นร้านที่ผมแบบทุกครั้งที่มาจะต้องมากินร้านนี้ทุกครั้งเลยนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมานครสวรรค์หลังจากที่ไปดูพระนะครับแล้วก็ไปซื้อกระเพาะปลามาเรียบร้อยนะครับและเราก็ได้มีโอกาสแวะมาที่ตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ยจะมากินทอดมันร้านนี้ชื่อร้านหน้าผานะครับก็วันนี้ผมสั่งโคตรปลามาเลยนะโคตรปลาก็คือปลาอะไรบ้างครับปลาน้ำเงิน นะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้อีกหลาย4 5 6ปลาจนถึงปลากรายนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูครับว่าผมจะกิน แบบไหนและอร่อยยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับตอนนี้ขออนุญาตรับประทานก่อนนะมาทีละอย่างกินก่อนนะไม่ไหวหิวข้าวนะครับ แต่เป็นร้านในดวงใจนะครับเวลามานครสวรรค์ต้องมา นะ เดี๋ยวมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว ชิมต่อเลย อร่อยครับ ชูชีปลากดคังนะครับ สั่งแต่ปลา ชูอันนี้ปลากายปลากดคังอันนี้ปลามา นะ <laughs> ครับจัดแม่งหมดเลยทุกอย่างสั่งปลาอย่างเดียววันนี้ฮะผมเขาบอกว่ากินปลาจะได้ฉลาดฮะ เนี่ยผมกินปลาอย่างเดียวฮะตอนนี้ นะฮะดูก่อนนะครับโอ้โห มากินปลาจะได้ฉลาด ที่ผ่านมาโง่ตลอดนะผมนะฮะ นี่ลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ดูปลากดคังก่อน เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ชอบกินปลานะแต่ตอนหลังเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองโง่ฮะก็เลยอยากกินปลาเยอะๆฮะจะได้ฉลาดขึ้นมาฮะ <laughs> รสชาติดีนะแต่ก้างเยอะมากเลย นี่ดีกว่า ปลาม้านี่สายตรงผมเลยปลาม้า นี่ อันนี้ต้มยำปลาม้านะครับยังเหลืออีก2ปลานะจำไม่ได้แล้วสั่งอะไรไปมั่งฮะ ปลาน้ำเงินนึ่งซีอิ๊วนะครับนะ ดูเลยฮะเน้นๆแบบนี้ ผมกินโคตรปลาเลยฮะนี่เล่นตัวนี้เลยเล่นชิ้นนี้เลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวจัดเลยนะครับ เพราะว่านี่ต้องเล่นส่วนดีๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเสร็จไอเจครับ ไอเจตากล้องตอนนี้มันกำลังถ่ายให้ผมอยู่นะครับ โอ้โห สุดเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวไข่อย่างหนึ่งครับโคตรปลานะครับระหว่างนี้นะครับ ตากล้องมันกำลังมองผมอยู่ฮะตากล้องไอเจนะจะมาแย่งผมกินนะครับ แต่ผมให้มันบอกว่าให้คราวนี้มึงต้องถ่ายจนกว่ากูจะแดกเสร็จนะครับ <laughs> นี่อร่อย อร่อยทุกอย่างนะครับร้านปลาร้านนี้ครับ อ๋อในอันสุดท้ายคือ ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายฮะ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมมากินที่นี่นานมาก20 กว่าปีนะและทุกครั้งที่มานะครับนครสวรรค์เนี่ยร้านนี้ตลอดฮะ ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายนะครับ นี่ดูสิดูสิเดี๋ยวผมลองเขี่ยลูกชิ้นมากินก่อน2ลูก นี่ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ในทริปเนี้ย ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงเวลาเนี้ย เวลาที่มีความสุขที่สุดคือเวลาที่ผมได้เจอของเจอพระแล้วผมได้เช่า ผมได้ไปซื้อกระเพาะปลาผมได้เจอผู้คนผมได้สัมผัสกับผู้คนที่แตกต่างสาขาอาชีพนะเอาพระมาให้ดูมาอะไรสุดท้ายตบด้วยการ ทานอาหารแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าชีวิตผมโคตรมีความสุขเลยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะได้อะไรนะครับจากการดูคลิปผมนะฮะช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าสิ่งที่ผมทำได้ผมก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับ คลิปดีๆนะครับก็จะพยายามจะรังสรรค์สร้างสรรค์นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามในบอยท่าพระจันทร์ FC นะครับในช่อง YouTube นะครับและ Facebook รวมถึงช่อง TikTok ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับยังไงก็ติดตามได้นะครับสวัสดีครับ